สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็มาพบกันกับอดัมอีกเช่นเคยนะ วันนี้อดัมก็เพิ่งออกมาจากโรงแรมนะครับไปนวดมาพอดีเส้นยึดไปหน่อยช่วงเนี้ยแต่นวดอย่างเดียวนะน้องๆอดัมไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยอย่างเช่นไปกินอาหารเช้าเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าน้องๆน้องๆอย่าลืมนะครับกินข้าวเช้าด้วยอย่าทำตัวเหมือนอดัมนะถ้าไปกินข้าวเช้าเนี่ยระวังจะมีตังแบบตังเก็บเยอะๆ <laughs> แต่ว่าก็ต้องแลกด้วยโรคกระเพาะนะครับน้องๆแม่ ดูกี่ทีกี่ทีเนี่ยรถของอดัมมันก็สวยซะเหลือเกินโอ้โหดูน้องๆเบาะตัดเหลืองเหมือนกับสีรถเลยอะ ก็แบบว่าเบาะเนี่ยทำมา 35,000 นะครับน้องๆส่วนรถเนี่ยซื้อมา500เฮ้ยนั่นมันรถไอ้ก้าฮ่อ เนี่ยน้องๆประตูที่ห้างก็บ้านและที่เป็นโรงแรมเป็นอัตโนมัติด้วยนะน้องๆดูดินี่ไงแค่เดินมาใกล้ๆก็เปิดแล้วโอ้โหแล้วถ้ามีแบบคนเอาของมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยไม่เปิดทั้งวันเลยอยู่โอ้ security ความปลอดภัยจัดๆไปกันเถอะน้องๆวุ้มเฮ้ยกระเป๋าใครอะ เฮ้ยใครไปลืมกระเป๋าอะไรไว้ตรงนี้อ่ะ ไอ้นี่มันที่กระโดดร่มไม่ใช่เหรอน้องๆแล้วใครเขามาแขวนไว้ตรงนี้วะเนี่ย ฮะหรือว่าโรงแรมนี้โหสูงจนมองไม่เห็นยอดเลย <laughs> โรงแรมนี้จะมีบริการกระโดดร่ม แต่ช่างมันเถอะโดดร่มมันจะไปสนุกเท่าขับรถได้ยังไงล่ะใช่ไหมน้องๆไป แหว เกือบเหมาเสาไฟแล้ว นี่น้องๆวันนี้ดำเนี่ยได้รับสายมาจากไอ้กล้านะที่ไปเที่ยวพอดีว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดของไอ้กล้าไง มันเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนรู้ไหมน้องๆมันไปเที่ยวที่ร้านที่ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาให้ตายเถอะ <laughs> ไม่มีที่เที่ยวแล้วอ่ะน้องทำไมต้องไปทางนั้นเนี่ยโอ้โห แล้วมันบอกว่ามีแบบกิจกรรมด้วยนะน้องๆตอนนี้กำลังมีคอนเสิร์ตของไอ้หุ่นยนต์เลยอ่ะอาดำก็ว่าจะไปดูสักหน่อยนะครับว่าไอ้หุ่นยนต์เนี่ยจะร้องเพลงเพราะสักแค่ไหน โอ้โห ไอ้ก้าบอกว่าในคนเต็มเลยอดัมก็ว่าจะไปต่อคิวซะหน่อยนะครับเข้าไปแบบในงานกับน้องชายอ่ะสุดที่เลิฟอ่ะ ไปน้อง แหม นโอ้โหผ่านมาได้ไงนี่ไงล่ะผ่านมาได้ยังไง พังแยะบัดซบ เปิดไฟเลี้ยวมาแห่เปิดไฟเลี้ยวเมื่อกี้ไม่เปิดไอเวน อย่าให้ดำของขึ้น ไปน้องแฟน หมู่บ้านที่เดิมเลย เฮ้ย ใครสั่งใครสอนว่าให้ขับรถเงี้ยฮะใครสั่งใครสอน ลงมาคุยกันหน่อยเด้ เวนเอ้ยโอ้โหเฮ้ยผู้หญิงน้องๆ ผู้หญิงมาวะ ดูดีๆดิ ใช่ป่ะเนี่ย ใช่ผู้หญิงปะ ก็อ๋อผู้หญิงนะครับถ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็อดัมไม่ทำหรอกนะก็แบบว่าเป็นสุภาพบุรุษอะ อู้ดิฟรถดิฟรถ ไปน้องหวาน Nope. อดัมก็อยากจะขับรถแบบดีๆบ้างนะครับน้องๆแบบไม่ต้องชนใครอ่ะ อะไร วู้วู้หู ฟิว เฮ้ยโอ้โหแรงจัดอะแรงแบบหยุดไม่อยู่อะดูดิเบรกยังไม่อยู่อะ ไอ้น้องและดำขับมาไหนเนี่ยนี่มันทางไปยังไงเนี่ยเอ้า โอ้ย อะไรอ่ะ ทางมันตันน้องๆ ทางตันนะนี่แล้วดำมาทำไมเนี่ยแจ๊ะโอ้โหเกือบเสยน้องๆเห็นเนินหินตรงนั้นไหม คิดเหมือนดำใช่ไหมล่ะ ถอยก่อนถอยรถถอยรถ ถอยรถดำมองหลัง โอเคตั้งหลักน้องเบิร์นล้อ วันมัน วู้ไปแล้ว เหิน วู้อาจารย์ ในบอกว่าเหินนะไอเวนมันติดสะพานโอ้โห แย่จัด โอ้รถดำพังเลยน้อง ตรงนี้อะไรอ่ะเหมือนจะเป็นอู่หรือเปล่าดูดิ ไม่ใช่น้องอันนี้มันร้านอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหแล้วหมู่บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย อาดามหาไม่เจอนะครับน้องๆ แต่ซอยนี้คุ้นๆนะ ขับไปดูก่อน โอ้หวานมัน อ๋อนี่ไงน้องๆหมู่บ้านเจอแล้ว โอ้โหนี่เราต้องไปเส้นนี้ดำจำได้ต้องวนหมู่บ้านรอบหนึ่งก่อนไม่งั้นจะมองไม่เห็นร้านนะครับ <laughs> ต้องวนหนึ่งรอบไม่งั้นจะมองไม่เห็นร้านซ่อมรถน้องๆ เป็นอาถรรพ์ของหมู่บ้านนี้นะหมู่บ้านคนรวยนี่ไง พอวนปุ๊บก็เจอเลยนะครับ เจ๋งจริงๆเลยอ่ะแต่ว่า ร้านอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ <laughs> มาจอดร้านนี้อีกแล้วเนาะโอ้โหลืมเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยคนเยอะนี่โอ้น้องๆรถเยอะจัดเลยไม่มีที่จอดให้ดำเลยเนี่ย ไปอ๋อตรงนู้นน้องๆตรงนู้นมีที่จอดแต่ว่ารู้สึกว่าจะเก็บค่าผ่านแบบค่าผ่านทางด้วยอ่ะแบบที่จอดไม่ได้ฟรีอ่ะเอ้า ไม่มียามงี้ก็สวยดีครับ ไปโอ้โห ไม้มันทำด้วยอะไรเนี่ยน้องๆดูดิอดัมไม่ได้เบรกนะเนี่ย <laughs> ไม้มันโคตรแข็งอ่ะ ตั้งลำชนแม่งเลยนี่ ที่จอดรถนี่จอดตรงนี้ได้จอดตรงนี้ได้ สภาพ น้องล็อกหรอกสภาพนี้ไม่มีใครเอาไปได้หรอก <laughs> ทำประกันไว้ด้วยน้องๆเนี่ยถ้ารถหายนี่ได้กลับมา2 คันเลยประกันนี่ไม่มีทางให้รถดำหายแน่นอนไอ้น้องๆมาดูกันเลย คอนเสิร์ตนะโอ้โห เห็นไหมน้อง <laughs> เห็นก็บ้าแล้วโอ้โหสังกะสีแผ่นมันเริ่มบังอยู่อ๋อมันกั้นรั้วด้วยนะเนี่ยเอ้ยโอ้โหดูดิดูดิ โอ้คนอันนั้นน้องๆน้องๆเฮก้าป่ะอยู่หน้าเวทีเลยอ่ะโอ้โหยืนโยกยืนโยกน้องผม แต่อะ ผมไอเวนนี่มันเป็นแหละ <laughs> น้องเห็นปะ เฮ้ยมันถอดสมองได้อยู่โคจีเนียส ถอดสมองกับอดัม <laughs> เอ้ยมีหมูด้วย ไอ้น้องไหนดูแถวดิ โอ้โห แล้วดูแถวดิ คนโคตรเยอะเลยจะเข้าไปไงเนี่ย โอ้แย่จัดแย่จัดน้องๆ ทำไงดีครับเฮ้ยช่างสูบบุหรี่ ถามหน่อยดีว่าเข้าไปข้างในเนี่ยต่อนานนะแถวว่าฮะ ไม่แต่อย่าเหลือกตามองเดี๋ยว <laughs> ดูดิน้องช่างมันเป็นไรอ่ะมันสูบบุหรี่แล้ว ตามันเลิกลักจัดเลยดูดิดูมันมอดำเลย <laughs> เหมือนมันจะหาเรื่อง ไม่เอาดีกว่าไปโอ้โหแล้วดูตากล้อง <laughs> ตากล้องโคตรเฟี้ยวยืนอยู่บนตะแกรงเลยเอ้า พูดถึงตะแกรง มันไม่ได้ปิดนี่น้องๆเอ้า มันก็เดินเข้าได้นี่ไอ้พวกนั้นไปต่อแถวทำไมไอ้พวกโง่ <laughs> อดัมมาแล้วโอ้โหแล้วดูเขาเต้นท่าเดียวกันหมดเลยอะแล้วไอ้ก้าไปเต้นอะไรของมันวะน่าโอ้เจริญพรอ๋อโทษครับโทษครับพี่โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษไอ้ก้าน้อง ดูดิ <laughs> ดูน้องน้องดูไอ้ก้าไอ้ก้ามาเต้นอะไรของมันโยกโยก <laughs> ก้าบอกขอนิดเดียวพอพี่โยกแบบมันจัดแล้วเนี่ยโอ้โหพอดีเส้นตึงจัดยืดไปหน่อย <laughs> แล้วดูเนาะนี่เป็นไง ดูไอ้หุ่นยนต์ดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เอ้ยเล่นกีตาร์ด้วยแล้วดูคาบใหม่โอ้โห อีเวน มา เดี๋ยวรอฟังเพลงนี้จบนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะได้รู้เนี่ยว่างานวันนี้เนี่ยเขามีจัดอะไรแล้วก็ได้รางวัลเป็นอะไรนะแต่ว่าโหดูข้างหลังสิ น้ำเก๊กฮวยเต็มเลยอ่ะเอ้ยอดัมเลยว่าลาปากแล้ว ไปตามไปตอนไอ้นี่เล่นเพลง7เลยไปน้องๆ Let's go สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Robot Boy Band วันนี้เรามีจัดงานโดยที่งานนี้เริ่มมาจากปัญหาหมูแพงนะครับ เราก็เลยจะเอาหมูจากกองทัพมาแจก และในที่สุดพวกเราก็คิดเกมดีๆ ให้ทุกคนเล่นออก นั่นก็คือเกมแข่งรถยังไงล่ะครับ แต่จะต้องเป็นรถที่ซื้อมาจากร้านเราเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวแข่งรถได้เลยนะครับ พวกเราจะเล่นให้จบสักอีกสัก2-3 วันจนกว่าแบตหมดนะครับ แล้วก็จะเริ่มแข่งกันเลย ใครชนะรางวัลที่หนึ่ง จะได้ไปก็คือ หมูราคา 300 บาทต่อกิโลกรัม โอเค แต่ถ้าได้ที่สองคุณจะได้น้ำเก๊กฮวยกินฟรีตลอดปี ส่วนคนที่สามก็แพ้ไปนะครับไอ้กระจอก โอ้โหน้องๆช่วงนี้หมูกำลังอร่อยเลยอ่ะแบบหมูกำลังแพงได้ที่เลยอดัมชอบกินของแพงอยู่แล้วด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นนะอดัมก็อยากจะลงแข่งเลยแหละแต่ว่ารถไอ้ก้าเนี่ยสภาพมันคงจะนั่งได้แค่คนเดียวอะนะน้องๆนั่งสองคนมันก็คงเกะกะไปหน่อยไหม หรือว่านั่งสองคนดีน้องๆ ให้น้องๆช่วยกันนะ กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยติดตามอ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วก็เม้นเลยนะว่าอยากให้ไอ้ก้าเนี่ยหรือว่าอยากให้อดัมไปคนเดียวหรืออยากจะให้ไปทั้งสองคน แต่ว่าอดัมเนี่ยรอบนี้อดัมก็ว่าจะพาไอ้ก้าไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเนี่ยชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้มาก อดัมเนี่ยไปแต่งเพิ่มให้มันด้วยนะขับยังดีเลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราไปเริ่มแข่งกันเลยดีกว่าแล้วไปครับ Let's go ไปเลยครับพี่ กล้าชม เอาล่ะน้องๆตอนนี้เราก็พร้อมที่จะแข่งแล้วนะเร่เป็นไงอดัมก็พายกล้ามาด้วยเห็นไหม <laughs> คนเฟรียวดูซ้อนสองด้วยคนอื่นขับคนเดียว แม่งเอ้ยแล้วดูรถแต่ละคันโอ้โห ล้อเวนข้างหน้านั่นสองล้อเท่ากับล้อดำไปเนี่ยล้อ <laughs> ไปน้องดูป้ายทะเบียนเป็นชื่อไอ้กล้าด้วยนะเห็นไหมเอาทับสองเอาดึงเอาไปแล้วหวานโอ้โห ให้ตายเถอะความเท่าเทียมมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย วุ่นวายเอาชนกันเองนะดำไม่เกี่ยวนะหวานเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหและไอ้รถเวนนั่นมันมายังไงวะน่ะเอ้ยโอ้โหชนเสาน้องนี่แต่งในตัดมาแล้วด้วยปูมูมูไหม้แทบจะไหม้ป้ายทะเบียนอยู่แล้วน่ะ หวา นตามไม่ทันนะโอ้โหรถมันแรงเกินน้องๆไอ้ฝั่งนั้นน่ะเอา <laughs> เอานะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันชนเองนะน้องๆทำไม่ได้ทำโอ้โหไปแล้วน้องจังหวะนี้หักหลบโอ้โห โอ้โหลงเขาลงเขาลงห้วยดำไม่สนครับ ชนนี่ไงล่ะชนแม่งเลย มาแล้วดำตามมาแล้วยกล้อนี่ยกล้อน้องยกล้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยโอ้โหยังดีเนี่ยอยู่ในทางอยู่ยังอยู่ในทางอยู่แหม เป็นไงน้องยกล้อป่ะยกล้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ก้าหลังถูไอ้ก้าหลังถูถนนแล้วน้องแหม นี่ยกล้ออยู่นี่ยกโคตรยาวอ่ะเป็นไงเป็นไงโอ้โหทางตรงๆยังงี้ไม่พ้นไม่พ้น <laughs> เอาแสเจ้ยบูเบกก็ไม่บอกโอ้โห มันถึงทางแล้วนะน้องๆแหม ในเวรนั้นมันอ่อยให้ดำมือมันอ่อยอย่างนั้นเออเอาดิเอาชนไปดิน้องเสาไฟกินเข้าไปกรุบกรุบอดัมเลี้ยวโอ้โหไม่ได้มีทางได้กินอดัมหรอกครับอุ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะโอ้โหมันเป็นร่องอย่างนี้แล้วใครจะมาได้เนี่ยน้องๆ นี่มันน้ำโอ้โหแล้วรถอดัมไม่จมไปครึ่งคันแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> นั่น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 เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หมวกแดงเอ็งมาไงเนี่ย ไม่มีทางชนะอดัมได้หรอกอดัมมาสู้ขาดใจเว้ยมาดิก็มาได้ไอ้ใจ โอ้ยมึนหัว มาดิโอ้โหโอ้โหเบียดเบียด สูสีสูสีน้อง สูสีตูตีดูดีโอ้โห เอาลมไปด้วยกินลมกินลมแหวนนั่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 นโอ้โหแล้วมันแรงเกิน ทำไมมันแรงจังน้องมันได้อะไรมาเนี่ยฮะ เอ้ยอดัมเร่งสุดแล้วเนี่ยยังตามมันไม่ทันเลย <laughs> ต้องตีในตัดเอาในตัดแซงนะในตัดแซงนะเอา เลี้ยวเลี้ยวเอายังไงยังไงอดัมมาแล้วมาแล้วดิฟดิฟโอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งเหินอย่าเพิ่งเหินจะชนะแล้วจะชนะแล้ว ว้าว อ๋อ ก็แบบว่าอดัมชนะเอา <laughs> อะไรของมันครับน้องๆมันขี่บุ้งชนบ้านไปเลยโอ้โหดูมันยกรถขึ้นมาใหม่แล้วมีใครตามมาไหมเนี่ยไม่มีเลยนะอ๋อไอเวนทำอะไรน่ะ อ๋อ <laughs> จะบ้าตายแล้วน้องแต่อดัมได้ที่หนึ่งอ่ะอดัมโอ้ได้หมูมากินแทนเลยอ่ะอดัมอยากได้แบบว่าเป็นน้ำกิ๊กฮวยครับ โอ้เศร้าใจ กลับไปที่งานดีกว่า แรงยกล้อเข้าไปเลยวู้เอา เอ้ยโอ้โหขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> ไอ้นี่ยังเล่นดนตรีกันอยู่เลย เอ้ยโอ้โหเกือบไปดีนะไม่ชนไอ้ก้าลงมาน้อง น้องลงมาก่อนน้อง แน่ ตอนนี้นะครับอดัมก็ได้หมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องๆตอนนี้เดี๋ยวอดัมก็จะเอาไปกินที่บ้านนะวันนี้ช่วงนี้หมูแพงชิบเป๋งเลย แต่ว่าไอ้หุ่นยนต์เอ็งช่วยเลิกคาบไม้ได้ไหมเนี่ยเอ็งไม่ได้ร้องออกมาจากกล่องเสียงอยู่แล้ว <laughs> แม่งเอ้ยเอาเฮ้ย ใครวะน่ะเดินอยู่ข้างหลังอะ ใครก็ไม่รู้น้อง โอเคงั้น วันนี้ก็จบกันแบบเพียงเท่านี้นะน้องๆถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้อดัมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอดัมนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับนี่ไอหุ่นยนต์ไอหุ่นยนต์นี่